พ่อค้าก็บอกว่ายังไงนะยอดวันหนึ่งสามสิบถึงห้าสิบขวดเนาะพออยู่ได้สามร้อยถึงห้าร้อยอ่ะขอบคุณมากครับผมวันหนึ่งได้ยอดประมาณกี่ขวดครับ วันหนึ่งได้ประมาณพัน ได้พันหนึ่งค่ะ พันหนึ่งก็หนึ่งร้อยขวดเนาะ โอ้แต่ร้านร้านนี้ขายดีมากเลยครับวันละร้อยขวดนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็ จะมาตามหาร้านน้ำอ้อยในตลาดนัดนะครับ ว่า กระแสที่กำลังนิยมนะครับ จะมีอยู่กี่ร้านนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูกันเลยนะครับ ตลาดนัดในหมู่บ้านจะมีกี่ร้านนะครับ เราก็เจอแล้วหนึ่งร้านนะครับ น้ำอ้อย อ้อยคั้นน้ำกระแสมาแรงนะครับ ไปตลาดนัดไหนก็จะเห็นทุกร้านทุกที่นะครับ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พ่อค้ากันนะครับเราสัมภาษณ์พ่อค้าก่อน อ่า นี่นี่คนขายนะครับ เป็นไงครับผม ขายดีไหมครับ
ขายได้เรื่อยๆ
ขายได้เรื่อยๆวันหนึ่งนี้ยอดประมาณได้กี่ขวดครับ
ก็ ยอดประมาณกี่ขวดละ ก็ได้อยู่ประมาณสามสิบ
สามสิบถึงห้าสิบเนาะประมาณนี้แล้วแต่วันนะครับ
แล้วแต่วัน
นี่นะครับ ป้ายร้านน้ำอ้อย น้ำอ้อยสดขวดละสิบบาท นี่ก็น้ำอ้อยสดคนบุรีรัมย์นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็สามารถติดต่อได้นะครับ ใครจะอุดหนุน นี่นะครับ ลักษณะการขายตลาดนัดบ้านนอกเราครับ ก็ประมาณนี้ครับ พ่อค้าก็บอกว่ายังไงนะ ยอดวันหนึ่งสามสิบถึงห้าสิบขวดเนาะพออยู่ได้สามร้อยถึงห้าร้อยอ่ะขอบคุณมากครับผม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราพาไปดูอีกร้านนะครับ มันมีอีกร้านหนึ่ง อ่านี่ครับมาถึงแล้วร้านนี้ที่เด็ดแม่ค้าสวยมาก อันนี้ขายขายอะไรครับผม
ขายน้ำอ้อยค่ะ
ขายน้ำอ้อยเหรอครับ ไหนแล้วมาขายแฟนไม่มาขายด้วยเหรอครับ
โสดค่ะ
อ๋อแม่ค้าโสดโอ้แล้วถ้าถ้าเหมาเหมาหมดเนี่ยแถมไม่ดีไลน์ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะเหมาหมดเลยเนี่ย นี่ครับ อันนี้วันหนึ่งได้ยอดประมาณกี่ขวดครับ
วันหนึ่งได้ประมาณพัน พัน ได้พันหนึ่งค่ะ
พันหนึ่งก็หนึ่งร้อยขวดเนาะ โอ้แต่ร้านร้านนี้ขายดีมากเลยครับ วันละร้อยขวดนะครับ ร้อยขวดดีขายตลาดนัดหรือว่าไปขายข้างนอกก่อนครับ
ขายข้างนอกค่ะ
อ๋อร้านนี้แม่ค้านะครับ บอกว่าไปขายข้างนอกก่อนนะครับ แล้วก็มาต่อที่ตลาดนัดนะครับ ยอดวันหนึ่งก็หนึ่งร้อยขวดขึ้นไปนะครับ อันนี้ดูให้ดูหน้าร้านนะครับ นี่ครับ โอ้โห ป้ายสุดยอดมากเลยครับ ปลูกเองขายเองไม่หวานให้ติ อืม
อ้อยไหมคะ
ชมบรรยากาศครับไทย อันนี้ก็บรรยากาศนะครับ ก็มีลูกค้ามาอุดหนุนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อดนี่นะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้ขายดีมากครับ อ่า เอ๊ะเดินมาอีกรอบครับ ติดใจ แม่ค้าครับ อันนี้ขวด กี่ซีซีครับเนี่ย
อันนี้ขวดสองร้อยยี่สิบ
สองร้อยยี่สิบ แม่ค้าโสดใช่ไหมครับ
โสดค่ะ
อ๋อถ้าถ้าเหมาหมดนี้แถม
ถ้าเหมาหมด
แถมไอ ดี ไลน์ได้ไหม
แถม ไอ ดี ไลน์เลยนะคะ
จริงไหมครับเหมาหมดนี้แถม ไอ ดี ไลน์เลย
ค่ะเอาไปเลยค่ะ
อ๋อแต่แต่ทั้งหมดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ มีกี่ขวดเอาไปหมดค่ะ แถม ไอ ดี ไลน์ไปเลยค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดูตั้งในกระเป๋าก่อนนะครับ พอไหมครับ พอพออยู่แล้วครับเอามาเลยเอามาเลยเอาทั้งหมดเลยนะครับเหมาหมดครับ
ค่ะ
อันนี้ครับเหมาเหมาให้แม่ค้าแล้วครับ นะครับสองร้อยสิบแปดขวดร้อยแปดสิบแถม แถมทิปยี่สิบไม่ต้องทอนนะครับ อันนี้ แม่ค้าจะให้ ไอ ดี ไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์อะไรครับ แม่ค้าครับ ไอ ดี ไลน์อะไรครับ
ไอ ดี ไลน์นะคะ C A R B I W หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะคะ
นะครับได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ครับ แล้วผมเท่านี้ครับทำคลิปเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ